อีหยังอยู่หลังรถ
สวัสดีครับพบกับช่อง
อีหยังสี่เกเรอยู่หลังรถ
ผู้จัดการโจ๊ก channel หรืออีกช่องหนึ่งถนัดหน้าเมือง
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
พระธาตุยาคูครับ
อยู่จังหวัด
มหาสารคามครับ
กาฬสินธุ์
บ่แม่นอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
ระหว่างมหาสารคามกับกาฬสินธุ์ครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะไปพระธาตุยาคูนะครับ พระธาตุยาคูอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม
ระหว่างกาฬสินธุ์กับมหาสารคามครับ
โอเคครับผม นี่ครับผู้ร่วมเดินทางเราครับ
1 2 3 4
นี่นะครับผู้ร่วมเดินทางเรานะครับ นี่นะครับ
บูม
นี่นะครับพลขับนะครับ จะพาเราไปนะครับ ไปกับรถคู่ใจของเขานะครับ
กูเคียงสะ
Ford Ranger Raptor เอ้ยบ่แม่น
ถูกแล้ว
Ford Ranger
Raptor ชื่อเด็กชั้นใหม่
ดุดันไม่เกรงใจใครไปกันเลยครับ เอ้า
เอาหันคันนี้ล่ะ
การโจ๊ก
ไม่ใส่ชุดแล้วมันเหมือนลูกผู้ใหญ่บ้านจังครับ ถึงแล้วนะครับพระธาตุยาคูนะครับ กาฬสินธุ์นะครับผม
ยาคูครับไม่ใช่ยาคู
นี่เราก็มาถึงพระธาตุยาคูแล้วนะครับ
เอาแม่เสียวน้ำใส่
พระธาตุยาคู
โอ้ย ปวดผิว กินยาดมนะโอนถึงทั้งรถเลย
กาฬสินธุ์ เคยมาบ่ครับพี่น้องเคยมาบ่ มาเที่ยวกันได้เด้อครับผม จูเนียร์มายืนนี่พอถ่ายรูปให้ นี่ เมืองฟ้าแดดสงยางโปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไทยผาเสวยภูพานมหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการโจ๊กครับผมมื้อนี้มาที่ อีหยังนี่ พระธาตุยาคูนะครับอยู่ อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
อะไร ยาคู ยาคู
นี่นะครับผม
ยาคูมันจะเป็นนมเปรี้ยว
บรรยากาศ นี่นะครับเราก็มากับน้องบูมนะอ้นแล้วก็น้องจูเนียร์กับพ่อโจ๊กนะครับ เรามาพระธาตุยาคูนะครับผม นี่เป็นเมืองเก่านะครับ
1,100 บาท40 บาท
เป็นเมืองเก่านะครับผม
อยากไปเล่นชิงช้าสวรรค์ไหมพ่อ
มาส่งน้ำพระธาตุยาคูนะครับผม
พ่ออยากเล่นชิงช้ายักษ์ไหม
อยู่ไหนจิงจ่ายักษ์
อยากเล่น
อ๋อพ่อเคยมาเล่นอยู่พ่อเคยมาถ่ายอยู่
เนี่ยไม่เชื่อ
จริงๆ
ยังไม่ น่าจะถ่ายรูปอีสาน
นี่ ถ่ายรูป ทะเล อะไร
ลุง เล่นลุง
ทะเลลุงอีสาน
นั่นน่ะ
นี่ไงเมืองเก่า
อะไร
จัดเรือเพิ่นสิลือวะ
เฮือน กาฬสินธุ์ เฮือนนาเมือง
เพิ่นสิจัดเพิ่นกำลังสิจัด
นู่นไงชิงช้าใหญ่ก็มี
ไปนั่งก่อนไหม
นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าเฮือนครับเฮือนเฮือนเฮียนเฮียน เฮือนอีสานโบราณเมืองฟ้าแดดสงยางนะครับผม
โอ้ยอยากถ่ายรูปไหม โอ้ยอยากพาไปเล่นชิงช้า
มาเที่ยวมาทำบุญได้เด้อครับผม
พี่เขาได้ แต่บางคนเขาทางคุณ ไปไม่หนีเลย
เข้าข้างหลังไง นี่ครับ จูเนียร์สิทำบุญ
คู่ละ
เอาทำบุญ
ตู้บริจาค
แต่ว่าคันรถมันมาได้ก็มาได้
ให้เขาอยู่เด้
แม่นเขาได้
มันบ่ได้ตันบ่แม่นบ่
เขามาได้ก็ได้ก็ออกไปเลย
เนาะ
ออกไปเลย
เอาอีหล่ะ
สบาย ใส่ลูก
หยอดตู้เลยลูก
เอาเลยค่ะ
หยอดตู้
โอ้มันคือกระเป๋าเงินใหญ่แท้เนาะ
คุณเหลือของแท้
อันนี้ลูกผู้ทาสเด้นี่ ขอจาก
ที่
คืองามแต่ลูกผู้ทาส
ภาพ
เสียบปึ๊บ
หลายเลยเด้
ได้หลายได้ลูกปูทาด
มาแต่ละมื้อว่า
โดยมากอยากแฝดได้หลาย
เมื่อวานนี่ก็ว่าบ่มีลูกสาวมาขอก็ได้ลูกสาวว่าซั่น
ส่วนมากเลยแต่ลูกสาวติ
อันนี้อันนั้นลงลูก
เอาไหม
เคลียร์ลงลูก
แง่ลงลูก
เอาแง่ลง
แง่ลงไป
สาวผู้ทาสไปไปไหว้หลา
ไปไปให้ไหน
จากน้ำก้นได้กระเป๋าใหญ่ๆนี่แม่
ไป
ต้องถอน
<laughs>
เสียเนี่ย
คือบ่เอาดอกไม้อีกแล้วลูกเอาดอกไม้
เอาดอกไม้
เอาคือเอา
มาอีก
เอาดอกไม้มา
พอคือบ่เอาล่ะ
หัวมาเอาไหม
เอาดอกไม้ บ่ปลอดภัยให้บักละเอามาเลยสองชุดกัน
เอาสองชุดไปให้พ่อนะลูก
เอา
โอ้ย
โอ้
โอ้เล็บก็งาม
คนรูปรอ
น้ำก้นกระเป๋าเงินใหญ่กันนะ
นี่ คนรูปรอนะพี่น้อง <laughs> พอเร็วเอาสองชุดไปเลยนี่ เพิ่นว่าบ่ต้องถอดรองเท้าก็ได้มันร้อนลูกใส่ไปเลยใส่ไปเลยบ่เป็นหยัง
อ่ะเอาไป
เอาไหว้ไหว้พระ
เอาไป เอาไป
สาธุเด้อขอให้จูเนียร์เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะครับเชื่อฟังพ่อแม่ เจ็บบ่ มาบุญนำกันเด้อพี่น้อง ขอพร ธาตุยาคู
เอาบอกนะโมพร้อมกันเด้อ
อีมี
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอามาอีหลัง เอาดอกไม้ไปเลย
เอาไปยังไงตรงนี้
เอาว่างไว้เลยลูก
ตรงนี้ได้ไหม
เอ้ยบ่แม่นเอาว่างไว้เทิงๆตัวลูก ลุกขึ้นยืนขึ้นก็ได้ยืนขึ้นก็ได้
เขาสิย่างตามอยู่กระเป๋าเงิน
เขาสิย่างตาม เอาอีหลัง เอานี่อ้าย
สูง
เอาสูง กราบบ่ทันได้กราบอยู่ พากันลงวุ่นๆ นั่งลง น้ำบ่อาบพากันเปลี่ยนเสียพ่อกับลูก หาลางคนใส่เสียก็คือเสียผู้เฒ่า
เดี๋ยว
บัดพ่อมันก็ใส่งามมันก็ใส่กี่ลายเด้ ไอ้มันไปส่งกัน
โอ้ยว่าเยอะเกิน
โอ้ย
กล้องไงครับ ยิงแห้งลูก
เนี่ยเจ็บแขน
ยิงแห้ง ยิงแห้งเลย ตีแห้ง3 ครั้ง
พอตีวะ
ตีครับ
ผู้ถ่าย
ไหน ที่ไหนครับ อ๋อ นี่บ่ครับ
ตีหิน
สงปู่ธาตุ
นี่นะ
แม่บ้านแค่นี้เนาะ อธิษฐานเอา
หินศิลาแลง หินเก่าคือหินใหม่นี่
เก่าอันนี้ก็ สมัยใดเลยนี่เพิ่นบ่ได้
ถือ
ใช่
ถือบ่ได้
ไป
อะ
ที่ใส่เลยอ่ะ ที่ใส่เลยดิ
ที่ใส่เลย มายืนน้องบูม ลูกโจกถ่ายรูปให้ เรียนมันบ่ถึงเออ
โอเคเสร็จแล้ว
โอเค
ยืนเนี่ยมันยังเร็วเร็วเปล่ายืนเอาพนมมือ
ย้ำมาอีกย้ำมา
เออ
เอาทีเนี้ย จบคลิปนะครับ มา ไหว้ มาไหว้ยังก่อน พระธาตุยาคู
จะอ้นอยากไปหน้าดูน
พระธาตุยาคู นี่นะครับ ธาตุยาคู
ไหน
กินน้ำบ่ลูก
กิน
นี่ มาเที่ยวเฮ็ดบุญใดเด้อครับผม
จะที่เรียนจิ้งจาไงเหรอ
พระธาตุยาคูกาฬสินธุ์กำมะลาไสยนะครับ
อ้นได้ในเหรียญจิ้งจาไงเหรอ อ้น ถือไว้
เลือกน้ำแดงหรือน้ำเขียว ส่วนประเทศงามๆครับผม
พอน้ำยัง
บอกว่าพอกินน้ำปลาก็ได้ครับ
เดี๋ยวเลย เอานี่ครับ
บ่แพงหรอกคนละแก้วละแก้วเลย
เอง
อ่ะอยู่เนี่ยหันหน้ามาน้องบูมหันหน้ามา
เย้ย่า
บาย